ไซเบอร์
สวัสดีค่ะ
จะโดน
สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ เพื่อนๆ
เป็นยังไง
มาทานโจ๊กกับยายไก่นะคะ
คนหนึ่งเป็นสายหนึ่งคนหนึ่งเป็นสายสอง
ตอนเช้าทานโจ๊กอร่อยค่ะ
เซ็นเตอร์
โจ๊กไข่ลวกนะคะ
จะเป็นสายหนึ่ง
ทานโจ๊กมีประโยชน์นะคะ ย่อยง่ายค่ะ
พบว่ามีการเบิกถอนเงิน
อร่อยค่ะ โจ๊กร้านนี้เขาทำอร่อย
ก็จะส่งต่อให้สายสองก็คือ
ร้อนเป่าก่อนนะคะ เป่าก่อนน่ากินน่ากินนะคะ มาทานโจ๊กกับยายไก่ค่ะ ร้อนๆมีประโยชน์นะคะ
วิดีโอคอลคุยกับผู้เสียหายด้วยค่ะ
คนก่อนคนก่อนมันร้อนเดี๋ยวลวกลิ้น
ตอนที่หลังจากโดนจับเนี่ยเจษฎาเขา
เช้าเช้าทานโจ๊กอร่อย
เหยื่อ
มันย่อยง่ายแล้วเราก็
บอกด้วยคนที่ตกเป็นเหยื่อ
มีไอด้วยไม่สบาย ทานโจ๊กมีประโยชน์นะคะ กินง่าย
คนที่จะเป็นเหยื่อคือคนที่ไม่รวยอ่ะเดี๋ยวกลับมา
อร่อย ร้อนๆโล่งดี สวัสดีนะคะเพื่อนๆ มาแวะทานโจ๊กกันค่ะ
เป็นสัญลักษณ์ของ
มาแวะทานโจ๊กร้อนๆกันนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ
ตรงเคารพธงชาติ คู่ความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละ
มาทานโจ๊กกับยายไก่ค่ะ อร่อย โจ๊กหมูสับ ใส่ขิงซอยหน่อยหนึ่งอร่อย อร่อยมากนะคะ เช้าทานโจ๊กอร่อยค่ะ ร้อนร้อน ร้อนคอดี กินง่ายด้วยจ้ะโจ๊กอร่อย เจ้านี้ทำอร่อย ไม่มีอะไรมากนะโจ๊ก หมูสับขิงซอยแล้วก็ไข่ โจ๊กไข่ลวก
ไปกับพี่ไอช่วยแอน save ค่าเดินทางได้เยอะเลย ไฮลักซ์รีโวกระบะประหยัดน้ำมัน
อาหารเบาๆ ยังเป็นหวัดเป็นไข้เลย เสียงยังไม่มา มาทานโจ๊กด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อร่อยนะจ๊ะ อร่อยทุกคำ
ใหม่วิกซออซี่ว้าวกับกลิ่น Fresh ใช้แล้วชิล ลองเลย
อืม
ฉันเลือกจะคบกับเธอแล้วฉันก็ต้องดีกับครอบครัวเธอด้วย
ทานง่ายๆเพื่อสุขภาพ
พี่มินเขากำลังจะเลิกขายออนไลน์แล้วก็มาทำแบรนด์เสื้อผ้า
อาหารเบาๆนะคะ
เธอเนี่ยจะต้องทำแบรนด์เสื้อผ้า เพราะแน่นอนไงมันต้องไม่ใช่เรา ตอนนี้เธอเป็นเมียน้อยของฉันเต็มตัวแล้ว
มาทานโจ๊กกับยายไก่ค่ะหมดชามแล้วนะอร่อยอร่อย
ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus เร็วขยับขยับ อย่ามาสูญเสียทุกอย่างมันเป็นตัวอะไรนั่น
อร่อยค่ะอร่อยจนหยดสุดท้ายนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กด love ให้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
กินข้าวกันดีกว่า
ขอบพระคุณมากนะคะเพื่อนๆกดไลค์กด love ให้ยายไก่ด้วยนะคะขอขอบพระคุณค่ะ
ดูทีวีกด